หกสิบเอ็ด asperse มาฟังกันอีกครั้งนะคะ asperse เป็นคำกริยา แปลว่า ใส่ร้ายค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ They asperse his reputation with false accusations. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พวกเขาใส่ร้ายชื่อเสียงของเขาด้วยข้อกล่าวหาเท็จค่ะ หกสิบสอง assiduous มาฟังกันอีกครั้งนะคะ assiduous เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ขยันหมั่นเพียรค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He is an assiduous student who studies every day. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาเป็นนักเรียนที่ขยันเรียนทุกวันค่ะ หกสิบสาม assuage มาฟังกันอีกครั้งนะคะ assuage เป็นคำกริยา แปลว่าบรรเทาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He tried to assuage her anger with kind words. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาพยายามบรรเทาความโกรธของเธอ ด้วยคำพูดอ่อนโยนค่ะ หกสิบสี่ astringent มาฟังกันอีกครั้งนะคะ astringent เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าฝาด หรือเคร่งเครียดค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The teacher's astringent tone silenced the class. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า น้ำเสียงเคร่งเครียดของครูทำให้ทั้งห้องเงียบลงค่ะ หกสิบห้า atavism มาฟังกันอีกครั้งนะคะ atavism เป็นคำนาม แปลว่า การถอยกลับสู่ลักษณะดั้งเดิมค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The tribe's rituals were seen as an atavism. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พิธีกรรมของเผ่าถูกมองว่าเป็นการย้อนกลับไปสู่ลักษณะดั้งเดิมค่ะ หกสิบหก attenuate มาฟังกันอีกครั้งนะคะ attenuate เป็นคำกริยา แปลว่าทำให้อ่อนลงหรือบรรเทาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ Medicine can attenuate the pain. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ยาสามารถบรรเทาความเจ็บปวดได้ค่ะ หกสิบเจ็ด audacious มาฟังกันอีกครั้งนะคะ audacious เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่ากล้าหาญหรือบังอาจค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His audacious plan shocked everyone. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า แผนการที่บังอาจของเขาทำให้ทุกคนตกใจค่ะ หกสิบแปด Augury มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Augury เป็นคำนาม แปลว่า ลางสังหรณ์ค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The dark clouds were seen as an augury of a storm. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เมฆดำถูกมองว่าเป็นลางสังหรณ์ของพายุค่ะ หกสิบเก้า auspicious มาฟังกันอีกครั้งนะคะ auspicious เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า เป็นมงคลค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ They chose an auspicious day for the wedding. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พวกเขาเลือกวันที่เป็นมงคลสำหรับงานแต่งงานค่ะ เจ็ดสิบ austere มาฟังกันอีกครั้งนะคะ austere เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า สมถะ หรือเข้มงวดค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The monk lived an austere lifestyle. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พระภิกษุดำรงชีวิตอย่างสมถะค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด avarice มาฟังกันอีกครั้งนะคะ avarice เป็นคำนาม แปลว่า ความโลภค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His life was driven by avarice and greed. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ชีวิตของเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภและความอยากได้ค่ะ เจ็ดสิบสอง aver มาฟังกันอีกครั้งนะคะ aver เป็นกริยา แปลว่ายืนยัน หรือกล่าวอย่างหนักแน่นค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ She averred that she was innocent. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เธอยืนยันว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ เจ็ดสิบสาม avow มาฟังกันอีกครั้งนะคะ avow เป็นกริยา แปลว่า ประกาศอย่างเปิดเผยค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He openly avowed his political beliefs. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาประกาศความเชื่อทางการเมืองของเขาอย่างเปิดเผยค่ะ เจ็ดสิบสี่ avuncular มาฟังกันอีกครั้งนะคะ avuncular เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ใจดี อบอุ่น เอ็นดูเหมือนลุงค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The teacher had an avuncular affection for his students. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ครูมีความเอ็นดูและใจดีต่อนักเรียนเหมือนลุงที่อบอุ่นค่ะ เจ็ดสิบห้า axiom มาฟังกันอีกครั้งนะคะ axiom เป็นคำนาม แปลว่า หลักสากล หรือสัจพจน์ค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ It's an axiom that hard work leads to success. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เป็นสัจพจน์ที่ว่า ความขยันนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ เจ็ดสิบ หกสิบหก Balderdash มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Balderdash เป็นคำนาม แปลว่าคำพูดเหลวไหล หรือคำไร้สาระค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ Don't believe that story. It's pure balderdash. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า อย่าไปเชื่อเรื่องนั้นเลย มันเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดีค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด Baleful มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Baleful เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า น่ากลัว หรือเป็นลางร้ายค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He gave me a baleful look. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขามองฉันด้วยสายตาที่น่ากลัวค่ะ เจ็ดสิบแปด Balk มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Balk เป็นกริยา แปลว่า ปฏิเสธ หรือลังเลค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ She balked at the idea of working overtime. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เธอลังเลที่จะทำงานล่วงเวลาค่ะ เจ็ดสิบเก้า Banal มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Banal เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ซ้ำซาก หรือธรรมดาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His speech was full of banal clichés. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า สุนทรพจน์ของเขาเต็มไปด้วยวลีซ้ำซากค่ะ แปดสิบ Banalize มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Banalize เป็นกริยา แปลว่าทำให้ซ้ำซากค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ Repeating the same joke banalized its effect. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า การเล่าเรื่องตลกซ้ำทำให้มันหมดความขบขันค่ะ